โยชิมุระนะครับ ประธานสมาพันธ์ความสัมพันธ์ ฉันมิตร ญี่ปุ่นไทยแห่งจังหวัด
皆さん
ผมมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านโยชิมุระและคณะที่มาจากสภาจังหวัดฟุกุโอกะ พรรคประชาธิปไตยนโยบายเคนกิตัง
バンコク都議会の代表を言いまして、この
ถือเป็นการกระชับความสัมพันธ์ นะครับระหว่างสภากรุงเทพมหานคร และสภาจังหวัดฟุกุโอกะ ให้เกิดความแน่นแฟ้นนะครับฉันมิตรมากขึ้น นะครับ ที่เป็นผู้ช่วยขับเคลื่อนสมาพันธ์ ความสัมพันธ์ฉันมิตร
ここまで続けるのが、やはりあの吉村先生のおかげだと僕は思っています。
และ
僕がとても尊敬しております。
นะครับซึ่งจะทำความเข้าใจอันดีและความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด รวมถึง
含めて、これからですね、もっともっとそのあの友好が深まると思います。
ครับที่ สิบหกถึงยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ได้รับการต้อนรับนะครับ
バンコク都議会のバンコク都議会議員が福岡に訪問する機会があったんですけれども、その時は原口先生を
ครับ สวัสดีครับ ผมประพล เนตรรังสีนะครับ รองประธานสภาคนที่หนึ่งครับ สวัสดีครับ
第一、バンコク都議会副議長のประพล เนตรรังสี
ครับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครจากเขตประเวศครับ
ประเวศの、えーと、バンコク都議員のกิจพล เชิดชูกิจกุล
ประเดิมชัยบุญช่วยเหลือครับ จากเขตห้วยขวางครับ
えーと、ห้วยขวางのประเดิมชัยบุญช่วยเหลือです。
สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิ หมั่นอุรักษ์ครับ เขตสวนหลวงครับ
สวนหลวง
พีรพล กนกวลัยครับ จากเขตพญาไทครับ
พญาไทの方からですね、えーと、พีรพลกนกวลัยです。
กนกนุชนาคสุวรรณภานะคะ จากเขตดอนเมืองค่ะ
ดอนเมืองから、えー
こんにちはการกนิษฐ์เดส จากเขตพระนครค่ะ
พระนครからの、えーと、การกนิษฐ์
こんにちはเอ่อกรณิตงามสุคนรัตนาค่ะ สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตคลองเตยค่ะ
คลองเตยのバンコク都議員のกรณิตงามสกลรัตนาです。
สวัสดีครับ ธนวัฒน์เชิดชูกิจกุลครับ จากเขตประเวศครับ
ประเวศのバンコク都議員のธนวัฒน์เชิดชูกิจกุลです。
สวัสดีค่ะ เรณุมาศ อิสระภักดี จากเขตหลักสี่ค่ะ
หลักสี่のバンコク都議員のเรนุมาศอิสระภักดี
สวัสดีครับ ผมชนะพล ศรีรัตนพัฒน์ผู้ช่วยเลขานุการสภาครับ
同じくあの事務局のชนะพลศรีรัตนภักดิ์です。
ไปต่างประเทศท่านนฤพลด้วย
สวัสดีค่ะนฤมลจารุปานหัวหน้ากลุ่มงานต่างประเทศค่ะ
いただきまして本当にありがとうございました。
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านประธานสภากรุงเทพมหานคร
福岡県議会とバンコク都議会が友好親善提携を締結
ให้ทางฟุกุโอกะเข้ามาแนะนำตัวสักเล็กน้อยค่ะ แล้ว
สวัสดีครับ えー、昨年は福岡においでいただきましてありがとうございました。えー、今は
私ども福岡県議会がバンコク都議会を訪れる番にな順番になっています。
ก็ของ
จะลงแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว
หน้าที่สองอย่าง ไปถ่ายรูปแทนหน่อยไป นี่ก็เป็นชุดเบญจรงค์ซึ่งเป็น สินค้าที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยนะฮะที่ส่งออกไปทั่วโลก
เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวสลับกันเดี๋ยวเอาของนี่เครื่องปลาดินเผาขึ้นชื่อของฟุกุโอกะมาให้แทน
ไปสปีก ท่านอีพล
ครับเลยว่าคนเดียวเลยเลย
เลย คนเดียว
ท่านประธานมอบเลยท่านประธานจัดการเลยครับ
ท่านประธานจัดการเลย
หนักหน่อยเรื่องมาแล้วทำงานหนักหน่อย
จำแม่นเลยนะ
ขอบคุณนะครับ
ข้างจำเลยไปกิน
หมดไปหลาย แสนเยน หลายแสนเยนจำได้ว่าแค้นเปลี่ยน
เล่นปลาดิบไม่ปลา
เลือกอย่างแพง